เมื่อพูดถึงอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษคงไม่ต้องสงสัยว่าทำไมจึงมีชื่อนี้เพราะอำเภอปรางกู่มีสถานที่ที่สำคัญอย่างปราสาททามจานโบราณสถานที่สำคัญของอำเภอปรางกู่ที่ตั้งตระหง่านให้ผู้ที่ได้เข้ามาได้แวะชมและสักการะด้านในของปราสาท พิธีบวงสรวงปราสาทจัดขึ้นเพื่อถวายสักการะแก่องค์ปราสาทและยังมีการฟ้อนที่สร้างความประทับใจเอาฤกษ์เอาชัยให้แก่ผู้มาเยือนครับ อาชีพของชาวปรางกู่นอกจากการทำการเกษตรแล้วยังมีการเลี้ยงไหมเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการทอผ้าซึ่งสีที่ใช้ย้อมก็ได้จากวัตถุดิบในธรรมชาติไม่มีการสังเคราะห์เพื่อให้ได้ผ้าไหมที่มีคุณภาพทั้งยังมีงานหัตถกรรมที่น่าสนใจและลูกประคบสมุนไพรรวมทั้งการทำกระถางดอกไม้ด้วยครับ อาหารของชาวปรางกู่ก็มีความหลากหลายครับทั้งแกงหยวกแกงหอยขม ส่วนสินค้าโอท็อปที่น่าสนใจของที่นี่ก็อย่างเช่นการสานหมวกจากใบตาลครับการทำขนมคลิปผ้าไหมทอมือการเพาะก้อนเชื้อเห็ดเรียกได้ว่าสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ